จะไหลมาจากวัดอุโมงค์ครับ ตอนแรกผมไปสอบถามทางวัดว่าผนังกั้นน้ำอ่ะพังหรือเปล่าอ๋อเบื้องต้นคือมันไม่ได้พังครับ มันล้นมา น้ำที่มันล้นมามันล้นมาจากตรง ฝายกั้นน้ำบนป่าไม้บนวัดอุโมงค์อีกทีครับ คือล้นจากตรงนั้นมาเนี่ยแหละครับ แล้วตรงนี้มันต่ำด้วยแล้วก็คือมันล้นจากคลองเล็กๆเนี่ยครับเข้าหอหมดเลย เนี่ยนะครับ
เกิดขึ้นบ่อยไหมคะ
ช่วงนี้คือมันตกแบบสะสมมาหลายวันนะพี่เนาะมันก็เลยเพิ่งมาวันเนี้ยครับหนักสุดเลย กันไหมครับว่าน้ำมันจะมา ใช่ไหม ใช่เมื่อเช้าพี่ก็เดินมาดูป้าที่ดูแลก็คือน้ำขึ้นเอวนะป้าอยู่ในห้องวิทย์ออกเมื่อเช้าอ่ะ
อยู่ขึ้นเองค่ะเพราะว่าเขาอยู่กันอยู่
แล้ว
ก็ตื่นอีกทีประมาณ7 โมงเช้า
ค่ะ
ค่ะ
น้ำเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหม
ขึ้นทะลักเข้ามา
อืมเก็บของกันทันไหมคะ
ไม่ทัน ไม่ทันผ้าเปียกหมดเลยแล้วก็รองเท้าก็หาย
ตอนเราไม่อยู่ ประมาณตี 1นี่ยังไม่ท่วมก็ยังตอนผมนอนตี 1ตอนนั้นยังไม่ท่วม
มันตกตอน6 โมงเช้า ถนนมาเอ้าไม่ใช่แล้วเดี๋ยวมาดูโอ้โหเต็มนี่เลยนะครับ มันไม่ได้เป็นเขื่อนมันจะมีฝายเขากำลังก่อสร้างหอข้างหลังแกบอกว่ามันเหมือนไหม้พี่ก็เลยบอกว่ามาก่อ
โอ้ห้อง
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเตือนว่าเดี๋ยวน้ำจะมาอีกเก็บไว้บนที่สูงก่อนก็ดีนะพี่ว่า
หรอก
โอ้ อ๋อ
ครับพอดีมาบอลทีมครับแล้วเขาให้มาดูน้ำท่วมหน่อย
เสียหายบ้างอะคะ เก็บของทันไหม
ผมมาช่วยเพื่อนเฉยๆครับอืม
อ๋อ
ครับ ก็ มาโซเชียล โทรถาม
แล้วจะไป
น้ำออกก่อนครับ
present งานยังไง
ฮะ
ต้องเข้ามออยู่แล้ววันนี้
จะไป present งานยังไง
ไม่อะเดี๋ยวให้เพื่อนมารับให้
เออให้เพื่อนมารับ ไอเอกกูนี่ห้องบ่พอนี่
บ้านหลังคาละดาว บ้านป้าโนหลังเราก็ท่วมที่มา